สวัสดีครับหมีพาแดกวันนี้พาไปกินขาหมูบุฟเฟ่ต์อรุณ สิบเก้า นะฮะราคา เจ็ดสิบเก้า บาทเองนะครับเขามีสาขาที่ราชพฤกษ์ใกล้บ้านเลยนะครับนี่อย่างแรกเลยนะฮะคุณก็ต้องไปตักข้าวครับอันนี้น้ำราดครับแล้วก็มีผักดองนะฮะผักต้มแล้วก็ไข่ครับนี่ฮะเสร็จแล้วก็มาให้เขาสับสับแบบนี้นะฮะนี่สั่งแต่หนังกับไส้ก็ยังได้นะครับไม่เอาเนื้อนะฮะแล้วไส้เขานี่อร่อยนะหอม นะฮะหอมมากแล้วก็ไม่มีคาวเลยนะครับแล้วน้ำราดของเขาเนี่ยฮะไม่มีเค็มนะฮะรสกลมกล่อมกำลังดีไม่เค็มไม่หวานจนเกินไปนะอร่อยมากนะฮะโอ้โหราดนี่ผมราดชุ่มๆเลย นะครับนะฮะแล้วก็นี่ฮะโอ้โหนี่เนื้อหนังไส้อะไรก็ว่าไปนะฮะเขาให้เต็มที่เลยแล้วก็ดีงามที่สุดคือกระเทียมแกะแล้วนะฮะแล้วก็พริกเด็ดมาให้เรียบร้อยนะฮะโอ้โหแล้วดูนี่ฮะไข่ยางมะตูมอันนี้ซื้อเพิ่มนะฮะสิบบาทอร่อยมากอยากให้มาลองชิม